เคครับก็สวัสดีครับยินดีกันต้อนรับเข้าสู่วันที่ 66 นะครับอยู่กับผมเพื่อนเกิดเวนไลนะครับโอเคเราก็มาทำภารกิจกันต่อเลยนะครับ ก็ มันอย่างนี้ใช่ไหมเราต้องการเลเวลนะครับเดี๋ยวเราต้องไป นั่นแหละเลเวลกันมาเดี๋ยวกินข้าวก่อน ชอบเติมพลังให้แก่พวกเรา วิเลวิเลวิเลซา โอเค จากนั้นตรงนี้มีเห็นวิวใช่ไหม เราก็ต้องมีกล่อง มาเก็บหนังสือนะเนาะ ใส่เข้าไป ก็เลเวลขั้นต่ำก็คือเลเวล8นะฮะก็เดี๋ยวเราทำอย่างนี้แล้วกันเราฟาร์ม เขาเรียกฟาร์ม อาศัยไก่อะ อาศัยไก่ตรงนี้ นะครับ ก็ โอเค เอานึกว่าได้ที่ไหนได้ โยนไปแล้ว เอาปับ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  นี่ครับ ชึบ ซึ่งไม่แน่ใจว่าต้องมาทำอะไรอย่างนี้ไหม แต่ก็ทำไปแล้วนะฮะ วีดมันยังไม่เกิดนะ มันมีไอ้ซีดตรงนี้นะครับซีดนี้ เอาไปจากนั้นนะฮะกระโดดเข้าไปเลย ฟาร์มเลเวลครับ ทีละ64นะ64ก็จะได้มาเท่าไหร่นะ ไปโดนอะไรมา ไม่รู้ว่าผมโดนอะไรนะ64นะ ค่อยๆใจเย็นๆนะ เห็นไหม ใจเย็น เลเวล11แล้วฮะ ปั๊มงี้เอาง่ายกว่า นี่คือการปั๊มเลเวลของผม หมดละ ได้มาถึงเลเวล 13นะครับกับ64ก็คุ้มอยู่นะ มันกี่สเกลตัน เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็น ใครไปทำรูตรงนั้นให้มันพังได้วะ นะจะวัวข้างในนี้มีอะไรไหม โอ้ อู้สองหน้ามันเลย ของดีไม่เกิดเว้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนดอกหนึ่งไม่ใช่นะเลย โอเคเดี๋ยวแป๊บรออยู่นั่นแหละรอแป๊บ รอแป๊บรอแป๊บ ของดีเข้าไปเกิดข้างในอ่ะทำไงได้อ่ะ เออ อ้าว อ้าววางบล็อกวางบล็อกวางบล็อกเก็บวางอะไรขวางทางตรงนี้ เป็นชั้นยังทำงานไปเลย เฮ้ยใครมา อ้าวปากเอนเดอร์โพ ซอมบี้ได้อะไรมาดูกันครับ ซอมบี้ได้อะไร โอ้ได้น้อยอยู่นะสำหรับซอมบี้เอ้ยไปนอนกันเลยเว้ยเราไม่ได้นอน ครับ รีบเข้านอนรีบเข้านอนครับ นั่นแหละ โอเค จากนั้นเราจะไม่ยุ่งกับ enchant บ่อยเกินไปมันก็ไม่ได้นะ นี้มัน seed เอาเก็บไว้ก่อนเนาะ จริงๆตรงนี้มันที่เก็บ sugar cane นะ เราต้องเลี้ยง wheat นะ เอา wheat ไปให้วัววัวหรือหมู ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า วัวกับหมูได้เกิดก่อนกันนะแกะก็เยอะเหมือนกันนะเอาวัวก่อนแล้วกัน ได้เลย แล้วก็ไปหาแกะครับจริงๆได้10ก็พอแล้ว เราไม่ต้องเข้าไปก็ได้นี่หว่า เอาหมูด้วย หมูไม่กินหวี เฮ้ยอะไรวะ creeper มาจากไหนอะ ประเด็นนั่นคือจะขึ้นยังไง ขึ้นผิดฝั่งเลย อ้อเสียหมดเลย โอ้คอกวัวตรงนั้นหายหมดเลยครับ ขอไปไว้ฝั่งคอกวัวดีกว่าเว้ย ขึ้นมาหมด ผมไม่รู้ว่าจัดการไงดี ก็คงต้องแปะทางอ่ะเนาะ แล้วทีนี้มันจะปิดไง มันก็ทำไม่ได้ ทางเดียวฮะ ก็คือปิดตรงนี้ซะ แกะตรงนี้ลงไป กลายเป็นเรื่องชวนวุ่นฮะ อ๋อ อ๋อ โอเคถือไว้ถือไว้ถือไว้ โอเค มาเข้ามา อ๋อยาวเลยครับ อ๋อมันไม่ใช่เรามันออกได้นี่ นั่นแหละ ขึ้นทางนี้มา นั่นแหละครับ เข้าไปอัดกันอย่างนี้เลย เดี๋ยวทำขึ้นทางขึ้นทางเข้าหลายๆทางให้ มา มันเยอะมากครับ มา ไม่หมดไม่หมด โอ้โห ยัง โอเคน้องน่าจะเยอะพอเต็มที่แล้ว โอเค งั้นพวกที่เหลือก็ นะ เราต้องมาทำเตียงอะไรใหม่อีกแล้วโอ้โหซึ่ง มันกลายเป็นเตียงผสมอีกแล้วข้อผสมฮะ อ๋อคิดได้นั้นก็งั้นปิดคลิปก่อนเลยกันนะแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ